นี่ สุกแล้วจ้ะ ยกลงเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมกล้วยทานนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวเราจะมาบอกตอนที่เราใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันเลยนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะเราก็จะใช้กล้วยนะคะ กล้วย กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ เราจะบี้ให้เขาเละเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กล้วยก็เริ่มเละแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยเข้าไปค่ะ ไปขยำนะคะ เพื่อให้เขามีกลิ่นใบเตยหน่อยค่ะ พอใบเตยออกกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยใบเตยออกนะคะ ตอนที่เราจะนึ่ง จากนั้นเราก็ใส่เกลือกับน้ำตาลค่ะ แป้งมัน แป้ง แป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ เราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่บี้กล้วยเละจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราต้องกิน ต้องการกินเนื้อกล้วยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำกะทิค่ะ ใส่ทีละหน่อยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำกะทิเข้าไปอีกค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอคนเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวค่ะ มะพร้าวขูดฝอยนะคะ หรือเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ใครมีมะพร้าวอ่อนก็ใช้มะพร้าวอ่อนได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าใบเตยออกนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ถาดกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อกล้วยก็เป็นชิ้นๆเลยค่ะ ใบเตยเราก็เอาออกหมดแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าภาชนะกันเลยค่ะ น่าจะทำสองรอบนะคะ เพราะว่าถ้าทำรอบเดียวมันจะหนาไป เสียดายไม่มีถ้วยตะไล ทำสองรอบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้ามะพร้าวเนี่ยค่ะโรยไป โรยด้านหน้าเลยค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เตาก็ ร้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะเตาเราก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอา เจ้ากล้วยเรานะคะ ลงไปนึ่งสักสามสิบนาทีนะคะ โอเค กล้วยก็อยู่ในหม้อ นึ่งแล้วนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ผ่านไปแล้วสิบห้านาที เดี๋ยวเรามาดูขนมกล้วยกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าตา อืม มันก็เป็นไตๆแล้วนะ ก็สักสิบห้านาทีก็น่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็สามสิบนาทีแล้วนะจ๊ะ อืม สุกแล้วจ้ะ ยกลงเลยจ้ะ ที่เหลือนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ก็มะพร้าวโรยเลยจ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน วันนี้ค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำช้าไป กล้องมันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะ นี่ตัดออกมาก็จะเป็นขนาดนี้ค่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ เราจะเห็นกล้วยเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เนื้อกล้วยจะเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะไว้ในใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปดูในใต้คลิปนะคะ ขนมกล้วยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ในถ้วยอยู่เลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันเลยค่ะ อืม น่าทานมากเลย อืม อร่อยค่ะ มันจะไม่หวานมากนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ